มาที่การเข้าไปขอบคุณมูลนิธิปวีณาหงสกุลนะคะหลังจากช่วยเหลือเหยื่อที่อยู่ใน3ครอบครัวคนไทยค่ะถูกเพื่อนนั้นหลอกไปทำงานที่เมียวดีเมียนมานะคะก่อนจะทราบต่อมาว่างานที่ถูกหลอกให้ไปทำนั้นก็คือไปร่วมแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยให้มาลงทุนถ้าทำยอดไม่ได้กินข้าวมื้อเดียวค่ะ ญาติพาคุณ A นะคะ24 ปีคุณ B 18 ปีแล้วก็คุณ C 22 ปีค่ะเข้าพบนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาขอบคุณที่ช่วยเหลือเหยื่อทั้ง3นะคะที่ก่อนหน้านี้ถูกหลอกไปทำงานที่เมียวดีประเทศเมียนมาค่ะครอบครัวเหยื่อพากันเข้าร้องทุกข์กับมูลนิธิว่าลูกสาวกับเพื่อนเนี่ยถูกหลอกไปทำงานที่มูลนิธิขออภัยค่ะถูกหลอกไปทำงานที่เมียวดีนะคะแล้วก็ถูกนายจ้างคนจีนนั้นบังคับให้ไปหลอกคนไทยอีกทีลงทุนถ้าพวกเธอทำยอดไม่ได้ก็จะให้กินข้าววันละมื้อค่ะมีการกักบริเวณมีคนคอยคุมและถ้าอยากกลับเมืองไทยต้องจ่ายค่าไถ่ค่ะ
คุณปวีณาก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์กับสาวๆที่อยากจะไปทำงานที่ฝั่งเมียวดีหรือไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับให้ระมัดระวังอย่าตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่องนะครับก็อยากจะให้ไปทำงานกับบริษัทที่มีความเป็นมาตรฐานมีการเดินทางไปอย่างถูกต้องนะครับอย่าเชื่อแรงจูงใจด้านที่บอกว่ามีรายได้ดีนะครับสุดท้ายถูกบังคับทำงานที่ผิดกฎหมายแล้วก็จะถูกดำเนินคดีในประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
ก็คือว่าพอไปถึงแม่สอดแล้วก็เขาจะเหมือนกับว่าไปถึงนั่นก็ไปถึงบขสแม่สอดประมาณตี 3เอ๊ะ ประมาณสี่ ตี 3ประมาณตี 3 ได้แล้วก็นอนพักที่โรงแรมก่อนหนึ่งคืน
อืม อืม
เขาก็ พอประมาณตี 3ของอีกวันก็มีรถมารับที่โรงแรมค่ะแล้วก็พาข้ามทางธรรมชาติเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพอข้ามไปนี่เรารู้ไหมว่า มันเป็นอะไร
ไม่รู้ตอนนั้นงงมากค่ะคือว่า ทำไมเขาจะพาเราไปเที่ยวป่าหรอหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทางที่ข้ามไปจะเป็น แม่ลำธาร
อืม
ค่ะแล้วก็เข้าไปแล้วก็จะเป็นภูเขา
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเมียนมาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะคือคิดว่าเป็นบนดอยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคิดประมาณนี้มาก
แล้วพอไปถึงแล้วมี
พอไปถึงก็ ตอนนั้นน่า
รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ทำงานที่นี่แล้วก็มีเพื่อนชักชวนไปจริงๆเขาชักชวนไปเที่ยวนะ แล้วพอไปที่นั่นเนี่ยเขาก็ให้ข้ามเรือไปอะไรเงี้ยแต่นี่เขานึกว่าจะไปเที่ยวป่าหรือไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพอข้ามไปก็กลายเป็น เมืองประเทศเมืองเมวดีประเทศเมียนมาแล้วก็มีชายฉกรรจ์ถือปืนคุมเข้าไปเลยนะคะไปเขาก็ต้องไปทำงานบริการซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยจะต้อง สิ่งที่เขารับไม่ได้ก็คือทั้งบริการทั้งเสพยา แม้การเสพยาเนี่ยเขา ก็อ่อนแอมากอะไรเงี้ยนะเขาก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยพอทางนั้นเห็นไม่ไหวก็เลยส่งขายต่อ ขายต่อไปอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็ไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งที่นั่นด้วย เขาก็โดนบังคับ ให้หลอก คนต่างชาติแต่ไม่ใช่คนไทยนะ หลอกยุโรปค่ะชาวยุโรปก็ขอเตือนภัยให้คนไทยอย่าหลงเชื่อคนที่ชักชวนไปทำงานที่ต่างประเทศ นะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามเนี่ยก็ต้องตรวจสอบให้ดีแล้วก็ให้แน่ชัดถ้าบอกว่า ต้องการที่จะรู้นะคะว่าทำงาน ได้หรือไม่เนี่ยไปประสานกับที่กระทรวงแรงงานที่กรมแรงงาน ทุกจังหวัดมีหมดนะคะหรือว่าที่มูลนิธิปวีณา หงสกุลเพื่อ
ซึ่งหลังมูลนิธิได้รับการร้องขอความช่วยเหลือจากครอบครัวเหยื่อนะคะซึ่งถูกเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักเนี่ยแหละค่ะชักชวนไปทำงานประชาสัมพันธ์ที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะอ้างว่ารายได้ดีแต่พอไปถึงกลับถูกบังคับให้สร้างโปรไฟล์ปลอมในโซเชียลหลอกคนไทยลงทุนเทรดหุ้นซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ทางการเงินผ่านออนไลน์ค่ะถ้าอยากกลับไทยก็ต้องจ่ายค่าไถ่นะคะราคาตั้งแต่ 15,000 บาทไปจนถึง 50,000 บาทซึ่งทางมูลนิธิปวีณาได้ประสานกับพันเอกณรงค์ชัยเจริญชัยรองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรซึ่งท่านก็ได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจราชมนู100 ร1412จัดกำลังร่วมกับชปขชกราชมนูตำรวจท่องเที่ยวแม่สอดตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดและฝ่ายปกครองแม่สอดประสานกับทหารเมียนมาจนกระทั่งเหยื่อทั้ง3นั้นได้รับการช่วยเหลือส่งตัวกลับมาฝั่งไทยที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อ 9 มกราคมที่ผ่านมาค่ะเหยื่อแล้วก็ครอบครัวจึงได้เข้าขอบคุณมูลนิธิปวีณาในวันนี้นั่นเองค่ะ